ณตอนนี้คือเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนมากเลย จะพูดได้เลยว่าตอนนี้เทรนด์บ้านและสวนกำลังมาแรง ทุกคนหันมาปลูกต้นไม้เพื่อระบายความเครียด
ครับ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นเราขายดีมาก
อ
มากืแบบแม้กระทั่งแบบไม่มีของจะขาย
ม
ยอดขายก็จะอยู่ที่7หลัก 7 หลัก
7 หลัก
ต่อเดือน คือพี่เนี่ยจะส่งของให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย คือไม่จำเป็นต้องมาซื้อบิลใหญ่ คือบิลเล็กๆนี่เรายินดีมาก เพราะว่าเราเข้าใจของการเริ่มต้นธุรกิจ พี่จะ feel มากที่แบบลูกค้าก้าวเข้ามาแล้วแบบพี่หนูตังค์ไม่เยอะเฮ้ยยังไม่ต้องคุย
อืม
มาคุยก่อนว่าหนูอยากได้อะไร เรามองเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเราอยากให้เขาเป็นแบบเราโอ้พูดแล้วขนลุก
นี่
ค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่อินโดจีนการ์เด้นนะครับเป็นตลาดขายต้นไม้แล้วก็ยังมีอุปกรณ์วัสดุบ้านและสวนเนี่ยจัดจำหน่ายที่นี่มากมายและที่นี่ครับ ไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่คร่ำหวอดในแวดวงนะฮะบ้านและสวนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สินค้าต่างๆมากมายตอนนี้ผมอยู่กับพี่นกยุงครับผมนี่เลยเจ้าของขายส่งส่งก่อนบ้านและสวนนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยละกันวันนี้ผมมาอยู่กับพี่นกยุง
สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์มันมายังไงบ้าง
คือถ้าพูดถึงธุรกิจเทรนด์บ้านและสวนนะคะณตอนนี้คือเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนมากเลยที่ทุกคนหันมาปลูกต้นไม้กันที่บ้าน
ครับ อืม
จะพูดได้เลยว่าตอนนี้เทรนด์บ้านและสวนกำลังมาแรงสำหรับพวกวัสดุอุปกรณ์ของตกแต่งต่าง
ครับ แอบกระซิบนิดนึงอะไรขายดีล่ะ
ๆณตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเป็นวัสดุปลูก
ครับผม อืม
ที่จะต้องนำเอาไปปลูก
ครับ
แต่ถ้าเป็นช่วงหมดฝนไปเข้าสู่ฤดูไฮก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่ง จะเป็นพวกงานกระถางแฟชั่นกระถางสวยๆหรือไม่กระทั่งแบบเป็นพวกงาน
อืม
outdoor indoor อะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นช่วง
ครับ พี่นกยุงอย่างนี้ในช่วงที่เราทราบกันดีเนาะกับวงการต้นไม้
ๆค่ะ ค่ะ
ที่มันบูมมาในช่วงหนึ่งเลยที่ดาราเนี่ยไปจับต้นไม้แล้วก็เป็นกระแสกันตอนนั้นร้านเป็นไงบ้าง
ค่ะ อา ช่วงโควิด โอ้โฮแทบจะไม่มีเวลาได้เงยหน้ามามองลูกค้าเลยคืออยากจะบอกว่ามันเป็นกระแสที่แบบ
อ่าฮะ ครับ
ที่ไม่คิดว่าประเทศไทยเนาะกระแสมันจะแบบขึ้นสูงขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่1คือคนอยู่บ้านโควิดเนาะ2คือไม่มีอะไรเครียดไม่มีอะไรทำ 3ก็
อือหือ ครับ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนหันมาปลูกต้นไม้เพื่อระบายความเครียดแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นเราขายดีมากมากแบบแม้กระทั่งแบบไม่มีของจะขาย
ครับ อืม ครับ
ของไม่พอกับความต้องการ
อืมพูดถึงความยากง่ายบ้างพี่นกยุงการทำธุรกิจประเภทเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ขายวัสดุอุปกรณ์บ้านและสวนต่างๆนานาความยากง่ายมันอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะ คือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรเราชอบแนวไหนเพราะอะไรที่เราซื้อมาขายแล้วเราชอบเป็นความส่วนตัวอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราจะพูด present ขายได้อย่างแบบดีเยี่ยมคือหมายความว่าเอาความชอบสำหรับพี่นะ
อืม ครับ
เอาความชอบเป็นหลักอย่างคุณมะเดี่ยวอย่างเงี้ยชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหม
ผมชอบเหมือนกัน
ฉะนั้นสิ่งที่คุณมะเดี่ยวจะต้องเอาไปขายนะคะก็จะมีวัสดุปลูก
ครับ
กระถางอาจจะเป็นวัสดุปลูกที่ดู high-end นิดนึงอย่างเช่น Sphagnum Moss Perlite มันดีตรงไหนมานำเข้าจากอะไรเปลือกสนจากนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
คือพอเราพูดแววตาเราจะแบบเฮ้ยมันอย่างนี้นะพี่มันก็ทำให้เราขายสินค้าได้
พี่นกยูงด้านหลังของเราเนี่ยตอนนี้หรูหราอลังการโออามากนี่คือ
ค่ะ ค่ะใช่ โซนใหม่
โซนใหม่
ใช่ค่ะใช่
ขายอะไรบ้างในโซนนี้ครับ
โซนใหม่นะคะของร้านขายส่งทรงกรบ้านและสวนก็จะอยู่ที่ซอย5นะคะซึ่งติดหน้าถนนเลยก็ที่ร้านนี้นะคะเราก็จะเน้นเป็นพวกงานโครงเหล็ก
ครับ
จะเป็นงาน outdoor indoor งานโครงเหล็กมีอะไรบ้างมีจักรยานมี3ชั้นมีชุดซุ้มโรมันเป็นงานที่แบบอยู่โรงงานในไทยนะคะอันนี้คือเราไม่ได้รับงานจีนเข้ามาก็คือสังเกตด้วยตัวเหล็กเขาจะหนา
อืม ครับ ครับ ครับ
คือมันเป็นงานที่ มั่นใจได้เลยว่ามันค่อนข้างแข็งแรงวางโดนน้ำโดนแดดโดนอะไรได้อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมกัน
คือผมเนี่ยได้มีโอกาสเดินดูฮะทุกคนครับเราจะเห็นเลยว่าการเก็บงานเขาเนียบมากๆการคัดสรรสินค้าเหล่านี้มาขายให้กับ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ใช่
ผู้บริโภคเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดไหนพี่นกยูง
อย่างงี้ค่ะฐานลูกค้าของพี่อะจะมี 2ประเภทก็คือประเภทแรกคือลูกค้าปลีกกับลูกประเภทที่2คือลูกค้าส่ง
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพี่ก็จะแยกเลยค่ะถ้าสมมุติลูกค้าปลีกเนี่ยเขาก็จะชอบงานอะไรที่มันสวยพรีเมียมมองแล้วปุ๊บเตะตาแล้วก็ความละเอียดอะฮะส่วนประเภทที่2ก็คือจะเป็นร้านค้าส่งร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมาซื้อพี่ไปขายก็จะเน้นในเรื่องของราคา
อืม ครับ อืมพี่นกยูงพูดถึงว่าใครเนี่ยที่สนใจสมมุติว่าฟังเรา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดกันอยู่เนี่ยอยากจะทำธุรกิจประเภทนี้ธุรกิจบ้านและสวน
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะต้องมีเลยกับการทำธุรกิจแบบเนี้ยคืออะไรอะพี่นกยูง
จริงๆแล้วนะคะสิ่งแรกเลยที่อยากที่จะแบบ เหมือนคิดว่าเฮ้ยอยากจะทำธุรกิจนี้สิ่งแรกที่ต้องมีก็คืออันดับแรกเลยนะพี่รู้สึกว่าการเปิดใจแล้วก็เริ่มต้นกับอะไรที่เรายังไม่เคยรู้
ครับ อื
เพราะพี่เชื่อว่าการที่เรา
ม
มีใจที่จะรับกับสิ่งต่างๆคือบางคนไม่เคยขายงานประเภทนี้ถูกไหมคะแล้วอยู่ดีๆแบบ
ครับ ครับผม
พี่ไปบอกให้เขาขายแบบเนี้ยถ้าเขาไม่เปิดใจอะมันก็ไปต่อกันไม่ได้เพราะสินค้าพวกเนี้ยมันต่อเนื่องกันไปหมด
อือ ฮึ ครับ อือฮึ
มีกระถางก็ต้องมีปุ๋ยมีปุ๋ยก็ต้องมีวัสดุปลูกใช่ไหม
ครับ
มันครอบคลุมอะฉะนั้นสิ่งแรกนะถ้ามาหาพี่นะคือใจคุณต้องเปิดก่อนพอใจคุณเปิดปุ๊บเนี่ยคุณทำตามที่พี่แนะนำว่าคือการขายของประเภทเนี้ยคือหนึ่งที่ต้องมีเลยคือความ
ครับ
trend ของกระแส
ครับ
ถ้าคุณไม่มีความ trend ก็คือไม่หมายความว่าไม่มีการอัปเดตสินค้าอย่างต่อเนื่องอะร้านคุณก็จะเป็นร้านที่แบบมีแต่ของเดิมๆมาทีไรก็มีแต่ของเดิมๆแต่
ครับผม อื ม ครับ
ถ้ามีเพื่อนคู่คิดทางการค้าเรียกว่าเพื่อนคู่คิดดีกว่า
ครับ
อย่างพี่อย่างเงี้ยจะเป็นคนที่กระแสเนี่ยจะทันมากคือโรงงานมีตัวไหนเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะมีก่อนเสมอ
อือฮึ ครับ
บางทีมีก่อนกรุงเทพอีกอะไรเงี้ยคะฉะนั้นก็เลย
อืม
พอเรามีเขาเรียกอะไรมีทีมที่เป็นคู่คิดสมมุติว่าคุณมะเดี่ยวเปิดร้านแบบเนี้ยแล้วแบบอุ้ยพี่นกมันมีตอนนี้กระแสกระถางชุดอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะแบบโฟกัสว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมาแล้วนะแล้วเอาไปหมายความว่าเราก็จะมีเป็นคนแรกของจังหวัดนั้น
ครับ ครับ อืม ดีมากๆเลยนะ
เข้าใจไหมคะ มันเป็นความเทรนคือมันเป็นใครไวอ่ะเหมือนใครไวใครเทรนจากโรงงานเพราะว่าโรงงานอ่ะเขาก็จะมีล็อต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 เป็นของเขามาเรื่อยๆมีงานใหม่มาเรื่อยๆงานใหม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราตามให้ทันพอตามทันร้านเราก็ดู
ครับ อื ม
fresh ตลอด
ครับ
หมายความว่ามาก็ไม่เบื่อ
นี่แล้วพี่นกยูงเองก็ได้เขาเรียกว่าให้คำแนะนำ
เออ ใช่ ใช่ถูกต้อง
ไม่หมกเม็ดไม่ปิดเลย
ไม่ๆๆๆคุณขายได้เราก็ขายได้แฟร์ๆบอกค่ะไม่เคยมีแบบไม่บอกเลยนะ
บอกกันหมดเลย เนี่ยพี่นกยูงตั้งแต่ผมเนี่ยเดินเข้ามาที่นู่นเลยทรงกร
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็น
ตรงซอยนู้น
main หลักก็คือจะเป็นร้านใหญ่ก็จะมีพวกดินปลูกเมล็ดพันธุ์กระถางดำกระถางแฟชั่นจะอยู่ที่นู่น
ครับ อือฮึ ผมเห็นเลยว่าคนงานที่นี่ก็เยอะมากๆอันนี้ต้องถามเลยจริงๆว่าเราจำเป็นต้องเยอะขนาดนี้หรอ
เยอะมากใช่ๆ 10 คน1คือบริการเร็ว2 คือพนักงานของพี่เนี่ยประมาณ5คนเนี่ยจะได้รับการฝึกฝนการ
ครับ
train การขายจากพี่และการแนะนำสินค้าที่ถูกต้องถ้าเรากำลังพลไม่ทันอะมันช้ามันเอื่อยอาดพี่รู้สึกว่าไปร้านไหนแล้วแบบมันช้าการเดินมันช้าไม่เอาไม่โอเค
ครับผม ครับ อืม ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าลูกค้าต้องชอบแบบนี้เคลมไว
อือฮึ
มาหาพี่ไม่ถึง5นาทีเสร็จแล้วค่ะ
พี่นกยูงจับธุรกิจนี้มากี่ปี
ถ้าจริงๆแล้วนะคะลงเต็มตัวเลยก็คือเข้าสู่ปีที่8
อือฮึ
ก้าวเข้าสู่ปีที่8ค่ะ
คือการทำธุรกิจที่มีระยะเวลาในการต่อสู้ที่จริงมันไม่ได้แบบทุกธุรกิจไม่ได้ปูพรมแดง
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ให้เราได้แบบว่าเดินได้อย่างสวยงามมันยังไงบ้างฮะธุรกิจนี้ตอนนั้น
ถูกต้อง ต้อง จริงๆแล้วคือย้อนไปกับ8ปีที่แล้วนะคะก็คือมาต่อยอดคุณแม่สามีนะคะเราก็มาด้วยแบบงงๆเนาะว่าเราจะเริ่มตรงไหนแต่ด้วยใจสู้
ครับ อือฮึ ครับ อืม
เราก็เริ่มเอานี่แหละวะเริ่มต้นจากความสามารถพิเศษของเราก็คือการ
ครับ
present การมอบสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้าคือความจริงใจด้วยอะไรคือรวมหลายๆอย่างคือมันเริ่มต้นมาด้วยตรงจุดนี้นะจริงๆแล้วเงินแทบจะเป็นจุดประสงค์รอง
อืม ครับ อือฮึ ครับ
พอเรามีตรงเนี้ยลูกค้าเรามีแล้ว
อื
มันก็จะเงินก็จะเข้ามาหาเราเอง
ม ก็ไหลเข้ามาเองจากความรักที่เราได้ลงมือทำไป
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง
นะครับอ่ะพูดถึง8ปีแล้ว
ค่ะ
ตัวเลขในตอนต้นเนี่ยมันกำไรยอดขายมันได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกย้อนไป8ปีนะคะก็ณตอนนั้นก็คือถือว่าเราเป็นร้านค้าส่งแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะด้วยสินค้าเราจะไม่ได้เยอะมากเนาะช่วงที่พี่มาก็ยังไม่เยอะยังไม่หลากหลายยังไม่มีงานแฟชั่นที่เยอะอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่
ครับ
หลักหมื่นต่อเดือน
อืม ครับ
นะคะหลักหมื่นต่อเดือน
อันนั้นคือในตอนต้นตอนที่เราไปแตะ
ตอน8 ปีที่แล้วใช่ๆใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
<giggles>
มันยังไงแล้วล่ะทั้งที่ผมเห็นเลยว่าขับกันมาก็ต่อคิวซื้อกันแบบว่าแน่นมากๆ
ค่ะ ใช่ใช่ๆๆ ก็ณตอนนี้นะคะก็ยอดขายก็จะอยู่ที่7หลัก7 หลัก
7 หลัก
ต่อเดือน
คุณผู้ชมฮะ 7หลักเลยนะ
ค่ะ <chuckles>
บอกเลยว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเทรนด์มันก็กำลังมา
ค่ะ ค่ะ ใช่
คนที่รักต้นไม้ก็ยังรักอยู่แบบนั้นถึงแม้ว่ามันจะทรงตัวก็ตามมันมีการพีคแต่มันก็อยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในฐานที่มันทรงตัว
ใช่คือช่วงพีคสุดก็ถ้าช่วงแบบพีคมันจะมีอยู่ช่วงเนาะที่เราพีคมาก
ครับ
ก็จะเกือบแตะ เกือบครึ่งหนึ่งของ8หลัก
แม่ค้าออนไลน์รายย่อยสามารถปรึกษาพี่นกยูงได้ไหม
โอ้ยแม่ค้ารายย่อยเยอะมากจะบอกว่าฐานลูกค้าพี่ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เยอะค่อนข้างเยอะมากคือพี่เนี่ยจะส่งของให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยพี่จะ
ครับ อืม
feel มากที่แบบลูกค้าก้าวเข้ามาแล้วแบบพี่หนูตังค์ไม่เยอะเฮ้ยยังไม่ต้องคุยมาคุยก่อนว่าหนูอยากได้อะไร
อืม ครับผม
แล้วบางทีเขาจะแบบเอานู่นเอานี่นะพี่ยังเบรกเลยนะแบบ
<chuckles>
ไม่ต้องเอามาเยอะอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆใช่คือเราเข้าใจเพราะเราเคยเริ่มต้นจากคนตัวเล็ก
อย่าพึ่ง ใจเย็นๆก่อน ครับ
ในวันนี้พอเรามีพร้อมในเรื่องของ ประสบการณ์ดีกว่าเนาะเราก็รู้สึกว่าเรามองเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเราอยากให้เขาเป็นแบบเราโอ้พูดแล้วขนลุก
ครับ นี่
ค่ะใช่
คุณผู้ชมฮะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องเริ่มจากอะไรเล็กๆนี่แหละมันคือจุดเริ่มต้นนะฮะแล้วก็พี่นกยูงก็การันตีเรียบร้อยแล้วว่าไม่ต้องมีเงินลงทุนห่ลักแสนหลักล้านก็สามารถทำธุรกิจแบบนี้ได้นะครับ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ คือมันจะมีอยู่เคสหนึ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มีความสุขจังเลยคือมันจะมีเคสที่เป็นผู้ที่เขาทำธุรกิจอยู่แล้วแต่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ
ครับ
อีกสินค้าหนึ่งอย่างเช่นสมมุติเปิดปั๊มน้ำมัน
อืม ครับ
หรือ เปิดร้านปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยเคมีแบบจ๋าที่ไม่ได้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วคือเขาเข้ามาปรึกษาแล้วเขารู้สึกว่า
อืม ครับ
อยากเอาอะไรไปขายเพิ่มหรือให้มันทันกับ
อืม
trend ณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
ครับ
นำคำแนะนำของพี่ไปใช้มาซื้อตามที่พี่บอก
ครับ
คือนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยเขาซื้อพี่เนี่ยเข้าจะน่าจะอยู่ที่ประมาณครั้งที่5ครั้งที่6
ครับ
คือธุรกิจเขาไปได้
อืม
เหมือนไปช่วยหนุนธุรกิจเขาอีกทีหนึ่ง
นะถ้าอยากได้กำไรเนี่ยรวดเร็วก็
ใช่ ใช่ ความรวดเร็ว
มาศึกษากับคนที่เขามีความรู้จริงๆฮะเขาก็จะพูดแล้วก็แนะนำให้เราไปในทิศทางที่มันถูกต้อง
ใช่ ค่ะ ต้องค่ะ
นะฮะ
ไม่ต้องไปหว่าน ไม่จำเป็นต้องหว่านมันเป็นช่วงโอกาสของคนสมัยใหม่นะ
ครับ
ที่เรามีโซเชียลมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากคนจะเปิดธุรกิจง่ายมากแต่อย่างที่บอกนั่นแหละไปให้ถูก
ครับ
ไปให้เจอจุดไปให้เจอคนที่เขาพร้อมที่จะแนะนำคุณจริงๆที่ใจพร้อมจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละคือความโชคดีของการทำธุรกิจ
ใครที่สนใจอยากจะ เข้ามาปรึกษาอยากจะมาพูดคุยกับพี่นกยูงมันมีช่องทางไหนบ้างหรือว่าอยากให้มาที่นี่
ค่ะ จริงๆแล้วนะบางทีบางท่านอยู่ไกลคือลูกค้าพี่เนี่ยมีตั้งแต่ใต้อีสาน
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เขาไม่ได้แบบอยู่ใกล้ๆเขาจะโทร
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะ inbox แต่ถ้า inbox เนี่ยรายละเอียดมันจะไม่ครอบคลุมคือพี่จะสัมภาษณ์เขาไม่ได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบชัดเจนเลยว่าผมจะต้องยังไงอะไรเงี้ยให้โทร โทรมานี่คือเป็นประตูแรก
อืม ครับ
แต่ถ้าใครใกล้ๆนะพิจิตรเพชรบูรณ์สุโขทัยตากแพร่น่านอย่างเงี้ยพี่อยากให้มาเนาะมาคือคุณมาไม่ใช่ว่าคุณต้องการที่จะแบบมาเจอคุณนกยูงแล้วคุณกลับแต่ว่าคุณได้มามองเห็นภาพรวมๆของตลาด
อืม ครับ ครับผม อืม
คือเราอยากให้เขามามองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบ มีขายแค่ตรงนี้นะ
ครับ
คุณไม่จำเป็นต้องซื้อร้านเราร้านเดียวนะคุณซื้อร้านอื่นที่เป็นต้นไม้เอาไปวางขายอะไรเงี้ยคือเราอยากให้เขาแบบกว้าง
อืม ครับผม อ๋อ manage ได้เนาะมาอุดหนุนผู้ประกอบการที่นี่กันด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช่แล้วก็คือมันหลายอย่างเนาะมันต้องประกอบกันคำว่าบ้านและสวนมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโฟกัสที่จุดเดียวแต่คุณจะต้องหาจุดเด่นของร้านคุณเองให้เจอว่าจุดเด่นของคุณคืออะไรเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ครับผมอะสุดท้ายให้พี่นกยูง
ค่ะ
ฝากอะไรถึงคนที่กำลังรับชมอยู่แล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวกันที่นี่ด้วยอินโดจีนการ์เด้นนะ
อาค่ะ ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะก็ตลาดอินโดจีนการ์เด้นนะคะก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะมาไม่ยากเลยนะคะห่างจากสี่แยกอินโดจีนแค่4กิโลนะแล้วก็ถ้ามาหาพี่นกยูงนะคะซึ่งก็จะอยู่ที่ซอย2เป็นหลักอันนี้ที่เราเห็นคือซอย5เราจะมีบอลลูนสีเหลืองปลิวอยู่หน้าร้านเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าหลายคน
ครับ นี่
มาไม่ถูกนะคะก็ยินดีต้อนรับก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะก็คือเข้ามาได้เลย
ครับ นี่เข้ามาเจอพี่นกยูงแล้วก็มาฟังแนวคิดกันได้เราจะจับมือกันไปแน่นอนถ้าใครอยากทำธุรกิจนี้
ค่ะ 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 จับมือกันไปแน่นอนถูกต้องถูกต้องต้องจับมือค่ะต้องจับมือจริง
นะฮะ ครับผมแล้วก็กอดกำไรไปพร้อมๆกัน
ๆใช่ไปด้วยกันรวยไปด้วยกันใช่เราต้องรอด
<chuckles> ครับ ครับผม
คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยสินค้าแบบเนี้ยมันต้องไปด้วยกันจริงๆถ้าคุณแบบ
อืม
คุณ alone อะคุณไปไม่ได้หรอกอืม
ครับ โอ้โฮคุณผู้ชมครับวันนี้ได้เห็นถึงแนวคิดนะกับผู้หญิงแกร่งคนนี้อย่างที่ผมบอกว่าใครที่เดินทางมาที่อินโดจีนการ์เด้นถามหาพี่นกยูงเจ๊นกยูงเนี่ยเขาต้องบอกแน่นอนว่าอยู่ที่ซอย
ใช่ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่
2นะครับอ่ะก็มาเที่ยวกันได้ที่นี่วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่นกยูงที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้แนวคิดกันใครที่สนใจนะครับสำหรับอาชีพแบบนี้ธุรกิจบ้านและสวนนะครับก็มากันได้ที่นี่ครับอินโดจีนการ์เด้นครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ ค่ะ